ผมมาจากจังหวัดเข้มแข็งครับ
หนูมาจากจังหวัดเข้มแข็งค่ะ
ผมมาจากจังหวัดเข้มแข็งครับ
รักชาติร่วมสร้างจังหวัดให้เข้มแข็ง ร่วมพลังปราบทุจริตคือภารกิจไทยทั้งชาติ
ลูกพี่ติดสินบนหมาเหรอ
มามะ น่องไก่อร่อยอร่อยนะรอแกอยู่
พอกันทีไม่รับไม่ให้เพื่อประเทศไทยใสสะอาดปราศจากคอร์รัปชัน
ขอบคุณครับ นี่ของตอบแทนเล็ก ๆ น้อย ๆ
งานหน้ามีก็บอกแล้วกัน
แค่หนึ่งคนที่โกงกิน ก็สิ้นได้ทั้งชาติ พอกันที ไม่รับไม่ให้ เพื่อประเทศไทยใสสะอาด ปราศจากคอร์รัปชัน อย่าให้สิ่งดีงามของคนไทยกลายเป็นข้ออ้างในการคอร์รัปชัน พอกันทีไม่รับไม่ให้ เพื่อประเทศไทยใสสะอาดปราศจากคอร์รัปชัน
บอกเล่าท้ายเบรกช่วงนี้ขอแนะนำโครงการยุวชนใสสะอาดที่สำนักงานกพและกรมสามัญศึกษาร่วมกันส่งเสริมให้ยุวชนระดับมัธยมศึกษาทั่วประเทศมุ่งยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรมประพฤติปฏิบัติดีทั้งกายวาจาใจด้วยการคิดดีพูดดีทำดีเพื่อต่อต้านการคอร์รัปชันตามหลักพอกันทีไม่ให้ไม่รับ โครงการนี้จะช่วยปลูกจิตสำนึกให้ยุวชนไทยกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าซึ่งในอนาคตการทุจริตคอร์รัปชันก็จะหมดไปจากสังคมไทย น้องๆและผู้ปกครองที่สนใจโครงการยุวชนใสสะอาดก็สามารถสอบถามรายละเอียดและกิจกรรมต่างๆมาได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ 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 หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ ซี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี เอส ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช
เมืองไทย รายวัน
เอ้า รับดีๆนะลูกเนี้ย โอ๊ย แย่แล้ว พี่ครับผมขอโทษครับ
นี่ขอโทษครับ
ผมผิดเองอะครับ ผมเตะเองครับ
ผมก็รับไม่ดีเองอะครับ
ครับ ผมขอโทษครับ ผมผิดเองครับ
ขอโทษจริงๆนะครับ
กล้ารับผิดไม่คิดชิ่ง
เรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมใจเป็นยุวชนใสสะอาด สร้างชาติปราศจากคอร์รัปชัน